แบมแบม GOT7 ใบ้หวยกลางรายการ เคยให้ถูกหลายงวดติด อากาเซ่ห้ามพลาด เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับแบมแบม GOT7 หรือชื่อจริงกันพิมุกภูวกุล นักร้องสายเลือดไทย ที่ได้ไปโด่งดังเป็นศิลปินอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ ปัจจุบันสมาชิกทั้ง 7 คนได้แยกย้ายกันไปทำงานเดี่ยวเป็นหลัก ล่าสุดแบมแบมกำลังจะมีเวิร์ดทัวร์ครั้งแรก ซึ่งนี่ถือเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยว ครั้งแรกของเจ้าตัวอีกด้วย แถมยังมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษจากสมาชิกในวง อย่างมาร์คต้วนมาอีกด้วย และงานนี้แบมแบม GOT7 ได้กลับมาเดินสายออกรายการในประเทศไทย ล่าสุดได้ไปออกรายการข่าวใส่ไข่ ซึ่งมีทางด้านมดดำหนุ่มกรรชัย และรถเมล์คนึงนิดเป็นผู้ดำเนินรายการ ในช่วงหนึ่งรายการได้ขอให้ใบ้เลขเด็ดตามฉายาแบมแบมของขลัง ซึ่งแบมแบมใบ้เลขเด็ด 52 และ 2852 ซึ่ง 28 เป็นวันที่เจ้าตัวจัดคอนเสิร์ตนั่นเองจ้า เอาเป็นว่าเหล่าบรรดาอากาเซ่ห้ามพลาดเลยนะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ